ตำนานพญาคังคากับการต่อสู้เพื่อฝนแห่งธรรม ในการครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ยามเมื่อพื้นปฐพีแห้งผาก จนดินระแหงเป็นรอยแยกกว้าง ราวกับแผลฉกรรจ์บนร่างของแผ่นดิน ท้องฟ้าที่เคยสีคราม กลับกลายเป็นสีแดงเพลิงหม่นด้วยฝุ่นผงที่ลอยล่อง ไร้น้ำค้าง ไร้หยาดฝนมาเนิ่นนานหลายปี จนต้นกล้าในทุ่งนาแห้งเหี่ยว กลายเป็นสีฟางเทา ชาวบ้านต่างพากันอดอยากหิวโหย ความทุกข์ระทมขยายแผ่ไปทั่วทุกหย่อมหญ้า ไม่ใช่เพียงแค่มนุษย์ แต่รวมไปถึงสัตว์ป่าน้อยใหญ่ที่พากันล้มตายลงอย่างน่าเวทนา ด้วยเหตุที่พญาแถนผู้เป็นใหญ่บนสวงสวรรค์ ทรงพิโรธต่อความละเลยในศีลธรรมของโลก จึงสั่งให้เหล่านาคหยุดสำแดงฤทธิ์บันดาลฝน ท่ามกลางวิกฤตที่ดูเหมือนจะไร้ทางออก ปรากฏร่างของสัตว์กายประหลาดที่ผิวพรรณครุขระเต็มไปด้วยตุ่มพอง และดูน่ารังเกียจในสายตาผู้พบเห็น ท่านคือพญาคังคา หรือพญาคางคกผู้โพธิสัตว์ แม้กายภายนอกจะดูอัปลักษณ์ แต่ดวงตาของท่านกลับสว่างไสวด้วยแสงแห่งความเมตตาและปัญญาที่ยากจะหาผู้ใดเปรียบได้ ท่านมองเห็นความทุกข์ยากของบริวารและเพื่อนร่วมโลกด้วยใจที่หนักแน่น ไม่ยอมจำนนต่อโชคชะตาที่ฟ้าลิขิตไว้เพียงฝ่ายเดียว พญาคังคาพิจารณาด้วยหลักธรรมว่า ความทุกข์ที่เกิดขึ้นนี้มีเหตุมาจากความโกรธเคืองของพญาแถน และความประมาทของหมู่สัตว์ การจะดับทุกข์ได้ต้องใช้ทั้งปัญญาและการต่อสู้ด้วยสัจจะ ท่านจึงรวบรวมเหล่าสรรพสัตว์ที่มีใจเป็นหนึ่งเดียว ตั้งแต่พญาปลวกที่ช่วยกันพูนดินเป็นทางขึ้นสู่สวรรค์ พญาต่อแตนที่เตรียมสาสตราคือเหล็กใน และพญานาคที่มุ่งมั่นจะทวงคืนหน้าที่การทำฝน ทุกตัวต่างร่วมแรงร่วมใจกันไม่ใช่ด้วยความเครียดแค้น แต่ด้วยความปรารถนาที่จะให้ความร่มเย็นกลับคืนสู่โลก เมื่อพญาคังคานำทัพขึ้นไปถึงวิมานของพญาแถน การต่อสู้ที่เป็นตำนานก็อุบัติขึ้น ท้องฟ้าสะเทือนเลื่อนลั่นด้วยเสียงฟ้าร้องและประกายไฟจากการปะทะกัน พญาแถนทรงสำแดงอิทธิฤทธิ์มากมาย แต่กลับไม่อาจเอาชนะความสงบนิ่งและปัญญาของพญาคังคาได้ ท่านใช้ความอดทนและการให้อภัยเป็นเกราะกำบัง และใช้เหตุผลอันเป็นธรรมเป็นอาวุธ จนในที่สุดพญาแถนต้องพ่ายแพ้ต่อสัจธรรมว่า อำนาจที่ปราศจากความเมตตานั้นย่อมนำมาซึ่งความล่มสลาย ในนาทีที่พญาแถนยอมจำนน พญาคังคามิได้สั่งประหารหรือลบหลู่เกียรติของเทวดาผู้มีอำนาจ ท่านกลับทรุดตัวลงสนทนาด้วยน้ำเสียงที่ทุ้มลึก และเต็มไปด้วยความนอบน้อม ข้าแต่พญาแถน ท่านเป็นใหญ่ในชั้นฟ้า มีหน้าที่ปกครองฤดูกาล แต่หากท่านใช้อารมณ์อยู่เหนือหน้าที่ โลกเบื้องล่างย่อมพินาศสิ้น เมื่อโลกพินาศแล้ว ท่านจะเหลือผู้ใดให้ระลึกถึงความดีงามของท่านเล่า ความยิ่งใหญ่ที่แท้จริงไม่ได้อยู่ที่การลงทัณฑ์ แต่อยู่ที่การโอบอุ้มให้สรรพชีวิตอยู่รอด พญาแถนได้รับฟังคำสอนอันลุ่มลึกนั้น ก็เกิดความละอายแก่ใจ และซาบซึ้งในพระธรรมที่พญาคังคาหยิบยื่นให้ จึงตกลงทำสัญญาสุภาพบุรุษว่า หากมนุษย์และสัตว์โลกส่งสัญญาณด้วยเสียงจุดบั้งไฟขึ้นสู่ฟ้า ยามนั้นพญาแถนจะสั่งให้เหล่านางฟ้าและพญานาค เล่นน้ำเพื่อให้ฝนตกลงสู่ดินตามฤดูกาล และเมื่อใดที่ได้ยินเสียงว่าวธนูแววพัดผ่านลมหนาว ยามนั้นฝนจะหยุดเพื่อให้พืชพันธุ์ได้ออกรวงทอง พญาคังคาเดินลงจากสวรรค์กลับสู่โลกมนุษย์ ร่างที่ครุขระของท่านยังคงเดิม แต่มันกลับดูงดงามอย่างประหลาดในสายตาของผู้ที่รู้ถึงวีรกรรมของท่าน เมื่อท่านเหยียบลงบนแผ่นดินที่เคยแห้งแล้ง ทันใดนั้น เมฆฝนก็ตั้งเค้าดำทะมึน และหยาดฝนเม็ดแรกก็ตกลงมาล้างฝุ่นผงออกจากใบไม้ กลิ่นไอดินชื้นลอยขจรขจายพร้อมเสียงชัยโยโห่ร้องของชาวบ้าน น้ำตาแห่งความดีใจไหลอาบหน้าผู้คน ผสมปนไปกับหยดน้ำฟ้าที่ประทานลงมาตามฤดูกาล บทเรียนจากตำนานพญาคังคานี้ไม่ใช่เพียงเรื่องของการสู้รบ แต่เป็นเรื่องของใจที่เหนือรูปลักษณ์ และการใช้ธรรมะสยบอธรรม พญาคังคาสอนให้เรารู้ว่า ร่างกายที่อัปลักษณ์ไม่ได้เป็นอุปสรรคต่อการบำเพ็ญบารมี และความทุกข์ที่เกิดจากภัยธรรมชาติหรืออำนาจภายนอกนั้น หากเราเผชิญหน้าด้วยสติและความสามัคคี เราจะพบทางออกที่สงบและยั่งยืนเสมอ ทุกวันนี้เมื่อยามฝนเริ่มตก เราจึงมักได้ยินเสียงคางคกร้องระงมไปตามท้องนา เสียงนั้นไม่ใช่เสียงร้องตามธรรมชาติ แต่นิทานพื้นบ้านเล่าว่า เป็นเสียงการสวดมนต์สรรเสริญธรรมและความสำเร็จของการต่อสู้เพื่อความรอดของส่วนรวม เป็นเสียงเตือนใจให้คนรุ่นหลัง ระลึกถึงความไม่เที่ยงของธรรมชาติ และความสำคัญของการรักษาคำมั่นสัญญา และเมตตาต่อกันสืบไปชั่วกาลนาน ท่ามกลางวิมานทองอันสว่างไสวที่อาบไปด้วยรัศมีแห่งทิพยอำนาจ พญาแถนประทับอยู่เหนือแท่นแก้วด้วยใบหน้าอันบึ้งตึง ดวงเนตรที่เปี่ยมด้วยเพลิงโทสะจ้องมองสัตว์อัปลักษณ์ที่มีผิวครุขระนับร้อยนับพันปุ่ม อย่างพญาคังคากด้วยความเหยียดหยาม เสียงกัมปนาทจากเบื้องบนตวาดก้อง จนเหล่าเทวดาต่างสั่นสถาน ถามถึงเหตุผลที่เจ้าสัตว์ต่ำต้อยบังอาจละเมิดกฎแห่งสวรรค์ ชักนำทัพสัตว์เดรัจฉานขึ้นมาประชิดถึงแดนเทวา เพื่อท้าทายอำนาจผู้ลิขิตฟ้าฝน พญาคังคากนั่งลงอย่างสงบนิ่ง ท่ามกลางบรรยากาศที่กดดันด้วยกระแสอำนาจ ท่านไม่ได้แสดงความหวาดกลัว หรือความอาฆาตมาตร้ายออกมาทางดวงตาแม้แต่น้อย แต่กลับก้มลงกราบพระบาทพญาแถนด้วยความนอบน้อมอย่างวิญญูชน ก่อนจะเอ่ยด้วยน้ำเสียงที่ทุ้มกังวาน และเยือกเย็นดุจน้ำค้างยามรุ่งอรุณว่า ข้าแต่พระองค์ผู้ทรงฤทธาเหนือหัวมวลมนุษย์และสัตว์โลก ความยิ่งใหญ่ของพระองค์นั้นขจรขจายไปทุกภพภูมิ แต่ความยิ่งใหญ่ที่ปราศจากความเมตตา ก็เปรียบเสมือนดวงอาทิตย์ที่แผดเผาทุกสรรพสิ่งให้เป็นจุณ โดยหลงลืมไปว่าแสงสว่างนั้นมีไว้เพื่อให้ชีวิตได้เติบโต ไม่ใช่มีไว้เพื่อทำลาย พญาแถนทรงแค้นสวนด้วยความพิโรธพลางตรัสว่า มนุษย์เหล่านั้นมันประมาทในกิเลส ละเลยการเซ่นสรวงบูชา และหันหลังให้แก่ศีลธรรม ข้าจึงต้องสั่งสอนด้วยความแห้งแล้ง เพื่อให้พวกมันรู้จักความลำบากเสียบ้าง พญาคังคากฟังแล้วก็ทอดสายตามองออกไปนอกวิมาน ทะลุผ่านหมู่เมฆลงไปยังพื้นโลกที่ร้อนระอุ แล้วเอ่ยถามด้วยความเศร้าสร้อยว่า หากพระองค์ลงทัณฑ์ผู้ประมาทด้วยความตาย แล้วใครเล่าจะอยู่เพื่อเรียนรู้บทธรรมที่พระองค์ต้องการสั่งสอน ความตายคือการจบสิ้นของโอกาส แต่ความเมตตาคือการให้พื้นที่แก่การแก้ไข ท่านพญาคังคากเริ่มแสดงธรรมถึงหลักแห่งเหตุและผล โดยชี้ให้พญาแถนเห็นว่า อำนาจที่ถือครองอยู่นั้นเป็นเพียงสมมุติเทพที่เกิดขึ้นจากกรรมดีในอดีต แต่หากวันนี้พระองค์ใช้โทสะเป็นที่ตั้ง และเข่นฆ่าบริวารโลกด้วยการกักขังหยาดฝน บารมีที่สะสมมาก็จะค่อยๆมอดไหม้ลง ตามแรงอาฆาตของดวงวิญญาณเหล่านั้น การใช้อำนาจกดขี่ไม่ใช่ลักษณะของผู้มีบุญที่แท้จริง แต่การใช้เมตตาธรรมค้ำจุนโลกต่างหาก คือทางเดียวที่จะรักษาความศักดิ์สิทธิ์ของสวรรค์ไว้ได้อย่างมั่นคง บรรยากาศในวิมานเริ่มเปลี่ยนไป ความร้อนแรงของโทสะพญาแถนค่อยๆสงบลง ด้วยกระแสธรรมที่เยือกเย็นและจริงใจ พญาคังคากกล่าวต่อไปถึงความสัมพันธ์ของสรรพสิ่งว่า ทุกชีวิตต่างเกื้อกูลกันดุจห่วงโซ่ที่ขาดไม่ได้ เมื่อดินแห้งต้นไม้ก็ตาย เมื่อต้นไม้ตาย สัตว์ก็ม้วย และเมื่อสัตว์ม้วย มนุษย์ก็อยู่ไม่ได้ สุดท้ายแล้ว สวรรค์ของพระองค์ก็จะกลายเป็นเพียงวิมานร้างที่ไร้ผู้แซ่ซ้องสรรเสริญ ความสุขของผู้อยู่เบื้องบนจะมีความหมายอย่างไร หากความทุกข์ของผู้อยู่เบื้องล่างนั้น ล้นทะลักจนกลายเป็นเสียงสาปแช่งถึงสวองสวรรค์ พญาแถนเริ่มตระหนักถึงความผิดพลาดในใจของตนเอง ท่านมองเห็นความเด็ดเดี่ยวในดวงตาของพญาคังคาก สัตว์ที่ท่านเคยดูแคลนว่าอัปลักษณ์ แต่บัดนี้กลับงดงามด้วยคุณธรรมที่ส่องประกายยิ่งกว่าอัญมณีบนชฎา พญาแถนจึงลดมานะละวางทิฐิลง แล้วกล่าวชื่นชมในความกล้าหาญที่ยอมสละชีวิตขึ้นมาเพื่อพ้องเพื่อนร่วมโลก การต่อสู้ครั้งนี้ไม่ใช่การสู้เพื่อชัยชนะทางกาย แต่เป็นการสู้เพื่อให้เห็นสัจธรรมแห่งการอยู่ร่วมกัน ก่อนที่ทางขึ้นสู่สวรรค์จะเลือนหายไป พญาคังคากได้ฝากบทเรียนสุดท้ายไว้ว่า ความยุติธรรมที่แท้จริง คือการยอมรับความผิดพลาด และแก้ไขด้วยสติปัญญา บัดนี้โลกได้รับบทเรียนจากความแห้งแล้งจนเข็ดขยาดแล้ว ขอให้พระองค์ประทานฝนแห่งความเมตตาลงไปเถิด เพื่อให้โลกได้เริ่มกวาดล้างคราบสกปรกแห่งกิเลส ด้วยน้ำใจที่ได้รับจากสวรรค์ เมื่อนั้นสัญญาใจระหว่างฟ้ากับดินจึงได้เริ่มต้นขึ้น เป็นพันธสัญญาที่ผูกพันด้วยเสียงบั้งไฟ และหยาดพิรุณสืบเนื่องมาจนถึงทุกวันนี้ พญาคังคากเดินกลับสู่พื้นดินด้วยใจที่ปล่อยวาง ท่านไม่ได้โอ้อวดในชัยชนะ แต่กลับใช้วิชาชีวิตอยู่อย่างสงบ ตามริมหนองน้ำ คอยระแวดระวังฟากฟ้า และเป็นสื่อกลางระหว่างมนุษย์กับเทวดา ทิ้งไว้เพียงตำนานแห่งปัญญาที่สอนให้เรารู้ว่า แม้ร่างจะต่ำต้อยเพียงดิน แต่หากใจสูงส่งด้วยธรรม ก็สามารถสั่นคลอนได้แม้กระทั่งบัลลังก์ของเทพเจ้าบนชั้นฟ้า พญาแถนพ่ายด้วยเหตุผลแห่งธรรม และความงามของดวงใจ ภายหลังจากที่บทสนทนาธรรมอันลุ่มลึกจบลง วิมานทองที่เคยร้อนระอุด้วยเพลิงแห่งโมหะของพญาแถน กลับพลันเย็นชื่นดุจมีน้ำทิพย์มาฉโลม จอมเทพแห่งสวงสวรรค์ทรงประทับนิ่งขึงอยู่บนแท่นแก้วทรงทอดพระเนตรมองพญาคังคากด้วยความเลื่อมใสอย่างที่มิเคยเกิดขึ้นมาก่อนในรอบกับปี ท่านได้ประจักษ์แล้วว่า รูปร่างที่ขรุขระอัปลักษณ์เบื้องหน้านั้น เป็นเพียงเปลือกนอกที่ห่อหุ้มมหาบุรุษ ผู้มีหัวใจใสกระจ่างยิ่งกว่าแก้วมณี พญาแถนทรงทอดถอนหฤทัยยาวเหยียด ก่อนจะตรัสด้วยเสียงอันสั่นเครือว่า ท่านคังคากเอ๋ย ข้าหลงมัวเมาในอำนาจจนลืมไปว่า หน้าที่ของข้าคือการเกื้อกูล ไม่ใช่การทำลาย บัดนี้ข้าได้เห็นธรรมในใจท่านแล้ว ข้าขอประวานาว่าจะรักษาคำมั่นสัญญานี้ไว้ ตราบเท่าที่โลกยังต้องการหยาดพิรุณ ทันใดนั้นพญาแถนทรงชูพระแสงศรขึ้นสู่ฟ้า แล้วสะบัดโบกขบวนเมฆที่เคยพยศให้มารวมตัวกันเป็นกลุ่มก้อนดำทะมึน ทรงรับสั่งให้พญานาคราชทั้งหลายที่ถูกล่ามขังไว้ด้วยอาญาให้เป็นอิสระ เพื่อออกไปเล่นน้ำท่ามกลางหมู่เมฆให้เกิดเป็นพายุฝนอันชุ่มเย็น พญาคังคากก้มลงกราบลาเป็นครั้งสุดท้าย ก่อนจะนำทัพสรรพสัตว์เดินทางกลับลงสู่พิภพ ท่ามกลางเสียงแตรสังจากสวรรค์ที่เป่าส่งสัญญาณแห่งการเริ่มต้นชีวิตใหม่ เมื่อเท้าของพญาคังคากแตะลงบนพื้นดินที่ระแหง กลิ่นอายดินร้อนๆที่ปะทะกับหยาดฝนเม็ดแรกก็พุ่งขจรกระจายไปทั่วพงไพร ฝนฟ้าคะนองตกลงมาอย่างหนัก ราวกับน้ำตาแห่งความสำนึกผิดของท้องฟ้า ที่พรั่งพรูลงมาล้างความทุกข์ระทมให้แก่โลกมนุษย์ ชาวบ้านที่เคยนั่งกอดเข่ารอความตาย ต่างพากันวิ่งออกมากลางลานดิน ชูมือขึ้นรองรับน้ำฝนด้วยใบหน้าที่เปี่ยมไปด้วยรอยยิ้มและน้ำตาแห่งความหอง ต้นกล้าที่เคยเหี่ยวเฉา พากันชูช่อชุ่มชื่นเขียวขจีขึ้นมาทันตาเห็น ลำน้ำที่เคยแห้งขอด กลับมาไหลเชี่ยวขุ่นข้นด้วยตะกอนดินที่นำพาความอุดมสมบูรณ์กลับคืนมา พญาคังคากมิได้อยู่รอรับคำสรรเสริญเยินยอจากใคร ท่านหลีกเร้นกายไปอยู่ตามโพรงดินข้างหนองน้ำเงียบๆ คอยเฝ้าสังเกตการความเป็นไปของโลกด้วยใจที่เป็นสมาธิ ท่านรู้ดีว่าฝนที่ตกมานี้เป็นเพียงเครื่องบรรเทาทุกข์ทางกาย แต่ความชุ่มชื้นที่แท้จริงต้องเกิดจากฝนแห่งธรรมที่พิจารณาเห็นความไม่เที่ยงแท้ของชีวิต ท่านจึงใช้เวลาที่เหลืออยู่ในร่างคางคก คอยร้องบอกสัญญาณเมื่อยามฝนจะมา เพื่อเตือนใจมนุษย์ไม่ให้ประมาทในการเตรียมการ และไม่ให้ลืมเลือนสัจจะที่ให้ไว้แก่กัน นับแต่นั้นเป็นต้นมา ทุกครั้งที่ได้ยินเสียงคางคกร้องระงมในคืนฝนตก ชาวบ้านชนบทจะนึกถึงตำนานการเจรจาธรรมที่ยิ่งใหญ่ที่สุดครั้งนี้ เป็นเครื่องเตือนใจว่าความเมตตานั้นชนะทุกสิ่ง แม้แต่เทพเจ้าที่เอาแต่ใจก็ยังต้องสยบต่อผู้ที่มีความเพียรและปัญญาอันบริสุทธิ์ ชีวิตของพญาคังคากจึงกลายเป็นสัญลักษณ์แห่งความเสียสละที่ฝังรากลึกอยู่ในความเชื่อท้องถิ่น เป็นธรรมะที่สอนให้มนุษย์รู้จักกตัญญูต่อธรรมชาติ และรู้จักมองข้ามรูปกายภายนอก เพื่อค้นหาความงามที่แท้จริง ที่ซ่อนอยู่ในกมลสันดานของทุกสรรพชีวิต คราบตะไคร่น้ำบนผนังวัดเก่า และรอยแยกของดินนาที่หายไปเพราะหยาดฝนล้วนเป็นพยาน แห่งความเมตตาที่พญาคังคากได้หว่านโปรยไว้ บทเรียนนี้ยังคงกังวานอยู่ในสายลมและเสียงฝน บอกเล่าสืบต่อไปว่า ตราบใดที่มนุษย์ยังรู้จักการให้อภัย และการปล่อยวางดุจดังพญาคังคากและพญาแถน ตราบนั้นโลกใบนี้ก็จะไม่มีวันแห้งแล้งจากน้ำใจ และหยาดพิรุณแห่งธรรมชั่วกาลนาน เมื่อบ้านเมืองกลับคืนสู่ความร่มเย็น และท้องนาเต็มไปด้วยรวงทองอันนุ่มนวล พญาคังคากก็รู้ซึ้งด้วยญาณทัศนะว่า ภารกิจที่ได้รับมอบหมายจากเบื้องบนเพื่อช่วยกู้โลกนั้นได้ลุล่วงลงอย่างสมบูรณ์แล้ว ท่านไม่ได้ปรารถนาในยศถาบรรดาศักดิ์หรือคำสรรเสริญที่ชาวบ้านต่างพากันปั้นรูปเคารพของท่านไว้ตามวัดวาอาราม ท่านยังคงเลือกที่จะใช้ชีวิตอยู่ในคราบของสัตว์ที่โลกดูหมิ่น เฝ้ามองดูวงจรแห่งกรรมที่หมุนเวียนไปอย่างสงบเงียบ ในวาระสุดท้ายของสังขารพญาคังคาก ท่านนั่งสมาธิอยู่ริมบึงใหญ่ที่เต็มไปด้วยดอกบัวหลวงที่กำลังชูช่อรับแสงแข ในคืนนั้นอากาศสงัดเงียบผิดปกติ ไร้เสียงเรไรและลมพัดไหว ท่านมองดูผิวหนังที่ขรุขระของตนเองแล้วยิ้มออกมาเป็นครั้งสุดท้ายด้วยความปล่อยวาง ท่านเห็นชัดว่า รูปกายนี้เป็นเพียงพาหนะชั่วคราวที่ใช้สร้างบารมี เมื่อถึงเวลาก็ต้องคืนสู่ธาตุดิน ธาตุน้ำ ธาตุลม และธาตุไฟ ไม่มีความเป็นตัวตนที่เที่ยงแท้หลงเหลืออยู่ ทันใดนั้น แสงสีทองอ่อนละมุนก็อาบไปทั่วร่างอัปลักษณ์ ผิวพรรณที่เคยเป็นตุ่มพอง กลับกลายเป็นรัศมีเจิดจ้าดุจทองคำบริสุทธิ์ วิญญาณของพญาคังคากหลุดพ้นจากพันธนาการแห่งภพภูมิสัตว์เดรัจฉาน ล่องลอยขึ้นสู่สวรรค์สวรรค์เพื่อเสวยบุญบารมีที่สั่งสมมา ทิ้งไว้เพียงร่างที่สงบนิ่ง ซึ่งต่อมาได้กลายเป็นหินศักดิ์สิทธิ์ที่เล่าขานกันว่ามีกลิ่นหอมของศีลธรรมอบอวลอยู่รอบบริเวณ พญาแถนที่เฝ้ามองดูจากเบื้องบน ทรงประนมหัตถ์น้อมรับดวงวิญญาณนั้นด้วยความเคารพ ท่านได้เรียนรู้บทเรียนที่ยิ่งใหญ่ที่สุดว่า ชัยชนะที่แท้จริงไม่ใช่การมีอำนาจเหนือผู้อื่น แต่คือการชนะใจตนเองจากกิเลสและโทสะ และนับจากนั้นเป็นต้นมา ทุกครั้งที่เกิดฝนตกหนัก หรือเสียงฟ้าร้องคำราม ชาวบ้านจะระลึกเสมอว่า นั่นคือเสียงแห่งคำมั่นสัญญา และเสียงร้องของคังคกในคืนฝนพรำก็คือเสียงอนุโมทนาสาธุการที่กึกก้องไปถึงชั้นดาวดึงส์ ตำนานพญาคังคากจึงจบลงด้วยความสงบอันลึกซึ้ง ทิ้งคำสอนไว้ในหยดน้ำฝนทุกลูกและรวงข้าวทุกรวงว่า ความทุกข์นั้นมาเพื่อทดสอบศรัทธา และความสุขจะกลับมาเมื่อเรามีปัญญาที่จะรู้จักให้อภัย ชีวิตคนเรานั้นสั้นนักดุจดังสายฟ้าแลบ สิ่งที่คงทนอยู่ได้นานกว่ารูปกายและอำนาจ คือความดีงามและสัจจะที่ฝากไว้ให้แก่แผ่นดินสืบไปไม่รู้จบ